นี่เป็นอัปเดตเข้ามาใน Brookhaven ละเหล่านี้ เมือง Brookhaven อู้วัดวัดแบบเหมือนอ่ะ อัปเดตใหม่เหล่านี้ อู้มันเข้าทางไหนวะ อยู่ในเตดผู้ชมวันนี้อยู่ใน map Brookhaven Thailand นะท่านผู้ชม ซึ่งมันก็ได้อัปเดตนะในปี สองพันยี่สิบสี่ เออเห็นเขาเขียนไว้ไง ผมเล่น map นี้ตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง เขามาชื่นชมคนไทยในการสร้าง map Brookhaven เวอร์ชันไทย แต่ฉันเข้ามาฉันเจอใครก็ไม่รู้ในเซิร์ฟเป็นพี่ตำรวจกับเจ้าแม่สาวน้อย ซึ่งเธอไม่ขยับที่แรกผมก็นึกว่ามีคนในเซิร์ฟนะ ที่ไหนได้เป็นสองคนนี้ปะ ไม่ใช่นี่หว่าชื่อไม่ได้ตรงกันเลย โอมาให้อนิเมะหล่อเนี่ย โอ้โห แล้วใครมา spawn รถอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมเป็นรถเก๋งนะ ไม่รู้ว่าขับได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาดูไปทีละที่นะท่านผู้ชม ผมจะดูไปตั้งแต่ด้านด้านด้านหลังนะ น่าจะเป็นเป็นบ้านนะ แล้วก็เป็นเป็นโบสถ์อะไรสักอย่างมัสยิดอะไร ผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยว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 มัน bug อะไรเออไม่ bug ละ เราจะมาดูร้านอาหารดินเนอร์ดี ลงกดไหนวะอ๋อกด E กด E โอเค เฮ้ย รู้สึกว่าเขาจะมีอะไรนี่ มีมีพาสปอร์ตอะไรให้ด้วยเหรอเย็ดเค เราเข้ามาเป็นคนไทย โอ้ไม่ฉันเป็นคนอเมริกา ฉันมีพาสปอร์ตมาเข้าประเทศไทยไม่ใช่แล้ว โอ้ไม่กอดโอ้มีเงินด้วยท่านผู้ชม แบงค์ร้อยร้อยบาท โอเคก่อนจะไปดูว่ามีอะไรมาใหม่บ้างก็ฝากกดไลค์หน่อยได้ไหมถ้าความถ้าใครมีความคิดเห็น พูดลิ้นพันกันละถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะผมจะไปอ่านดูเกี่ยวกับ Brookhaven Thailand ของเรา เราจะเข้ามาด้านไหนด้านในน่าจะ โอ้โห ห้องน้ำไม่มีประตู โอ้มาให้ฉันนั่งขี้อยู่นี่ก็มีคนเห็นละสิ ฉันเขินเหลือเกิน ผู้ชมร้านดินเนอร์บุ๊กบุ๊กดินเนอร์เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะ จากปีนั้นหรือเปล่าผมมาเล่นตั้งแต่ปีประมาณ สองพันยี่สิบสอง นะ ซึ่งมันก็น่าจะผ่านมาประมาณเกือบจะสองปีหรือเปล่า ปีกว่าๆปีแบบ ปีไปปลายแล้วแบบจะสองปีแล้ว โมเทลด้านนี้ก็ยังไม่ได้ก่อสร้างเลยยังสร้างไม่เสร็จ แต่ทำไมแท็กซี่ฉันมันแยกร่างอะไรแบบนี้ โอ้ไม่เอา ฮะเฮ้ย ประตูวาร์ปได้เฮ้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในงั้นเหรอ โอ้ไม่กอดโมเทลด้านนู้นมีอะไรเฮ้ยด้านนู้นมีอะไรวะสีทองทอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูสนามบินด้วยรู้สึกว่าสนามบินจะใหญ่นะใช่ปะ นี่ไงโอ้มันเข้าทางไหนวะอยู่ในเตด เข้าทางไหนนะเข้าทางไหนอ่ะโอ้โอ้สะนะเอาเข้าได้จริงปะเนี่ย โอ้บัก ไม่บักละเข้าได้จริงไหมเนี่ยเออกระโดดลัดเลาะไปเลยเราจะเข้าไปสนามบินบูสนามบินก็ทำแบบสมจริงมากเลยท่านผู้ชมตรวจวัตถุตรวจวัตถุเจออะไรเปล่าเจอเงินร้อยบาทร้อยเดียว แล้วก็ขึ้นทางลาดไปแล้วจะไปขึ้นเครื่องบินท่านผู้ชมลำไหนจะออกว่าลำนี้หรือเปล่าเออนี่ไงที่ที่มันเชื่อมกับเครื่องบินท่านผู้ชมผมว่าเขาน่าจะทำโคตรเหมือนเลยนะบอกเลยเดี๋ยวเราจะมาลัดเลาะกันเข้าไปได้เข้าไม่ได้วินกับเฮ้ยเข้าได้ ยิดเค Brookhaven เย็ดแค่โอ้มันเหมือนมากพระเจ้าจอดยอดเยี่ยมไปเลย โอ้ไม่ห้อง วี ไอ พี เอ บี ซี ไม่ใช่ละอุ้ยเครื่องบินแบบใหญ่ยาวมากเลยอ่ะ อันนี้น่าจะท้ายเครื่องบินนะ โอ้ my god ถือว่าก็ทำดีด้านในแบบที่นั่งแบบที่นั่งคู่ เดินตรงปีก็น่าจะเป็นที่นั่งแบบราคาแพง first class อะไรก็ว่ากันไป อ้าวตกเครื่องบิน โอ้ my god นี่ขึ้นไปใหม่ดิผมจะไปดูตรงคนขับว่าเขาทำยังไง เอ้า มาดูตรงคนขับโอ้โหตรงคนขับโคตรเหมือนน่ะ เย็ดเคยังเหมือนอ้าว กระโดดทะลุหน้าเครื่องบินได้เหรอ เสียทีมันวิ่งเร็วไม่ได้เว้ยพวกแก เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรถเราไปต่อดีกว่าไปดูบ้านหลังนี้เราท่านผู้ชมในบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านข้างล่างเป็นปูนข้างข้างบนเป็นเป็นไม้นะโอ้ my god แต่รู้สึกว่าทางนั้นมันมีทางทะลุภูเขาอะไรไปวะ มันจะบั๊กอะไร โอ้โหเออลงจากรถยากวะ มาชมในบ้านมีอะไรวะโอ้ my god เออก็ทำดีท่านผู้ชมทำดีไม่ไม่ได้มีอะไรให้ดูในบ้านนะมันจะเป็น ไม้เฉยเออวะสุดยอดสุดยอดผมจะวนไปทางนู้นแล้วกันไปทางมัสยิดอันนั้นอะไรนั่นทำเนียบขาวสหรัฐอเมริกาป่ะนะใช่ป่ะเขาใส่ธงอะไรธงอะไรวะเฮ้ยมีเครื่องบินด้วยเหรอเห็นแบบแบบอันนี้เขาทำมาใหม่หรือเปล่า ธงอะไรวะธงเหลืองๆไม่ใช่ธงบ้านเรานะ โอ้ยจอดยากรถมันแรงจอดยากถือพาสปอร์ตก่อนเดี๋ยวเขาว่าฉันเป็นคนเถื่อนฉันเป็นคนไม่เถื่อนนะเนี่ย มาด้านในมีชุดอะไรนี่ใส่ได้ปะ ใส่ไม่ได้ข้างบนน่าจะไม่ได้มีอะไรมากการตกแต่งก็ใช้ได้อยู่โอมาให้ประชุมประธานาธิบดี โอ้ไม่กอดเอาเดินทะลุแล้วเหรอห้องทั้งหมดน่าจะเหมือนกันหรือเปล่า เออว่าห้องนี้เป็นห้องแบบห้ององคมนตรีเลือกตั้งอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน มาดูโซนด้านนี้โหมีเรือรบว่ะโซนทะเลสาบของเราด้านนี้จะเป็นค่ายทหารเออรู้สึกว่าตรงนี้เขาจะทำใหม่ก็จะมีธงชาติอะไรเนี่ยเออว่ะโอ้โหชนมั่วไปหมดเลย เฮ้ยแต่เห็นด้านนู้นเหมือนเหมือนวัดอะไรหรือเปล่านู่นนะผู้ชมเว้ยผมขอดูค่ายทหารก่อนแล้วกัน โอ้นี่มีการฝึกทหารเหรอเนี่ย ไม่ใช่นี่มันเป็นชุดทหารหรือเปล่าไอ้เครื่องบินเราบินได้หรือ เอาผมขี่มารถคว่ำโอ้โหเออคันนี้ก็ได้ แล้วใครมายืนอยู่เนี่ยไปด้วยกันไหมเจ้าแม่สาวน้อยเอาเอาขึ้นรถแบบนี้ไม่ได้อะ มาท่านผู้ชมผมมาแถวโบสถ์และมัสยิดกลาง Brookhaven โอเคก็เข้ามาในมัสยิดเรา ตกแต่งได้แบบสวยงามมากเลยท่านผู้ชมดูดิมัสยิดนะต่อไปเราจะมาอะไรนี่ร้านอาหารเช้าและร้านอาหารโรงแรมโรงแรมสบายใจ
ว้าว
สบายใจแต่ตอนนี้ตอนตอนนั้นเขาไม่ได้ทำอลังการขนาดนี้นะที่ผมเขามาเล่นก็ถือว่านานละอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารสบายใจ ใช่ปะวะไม่ใช่ไม่ใช่ต้องโรงแรมสบายใจ โรงแรมทำไมทางเข้ารกยังเนี่ย สวัสดีขอห้องเช่าหนึ่งที เอาเปิดปิดไฟได้ด้วยเหรอ โคตรเท่เลย โอ้ไม่กอดโรงแรมมีห้องน้ำผู้ชายผู้หญิง มันขึ้นข้างบนยังไงวะ เออโรงแรมมันขึ้นข้างบนยังไงวะ ขึ้นด้านนี้หรือเปล่า ห้องเช่าจริงปะไม่ได้ติดตั้งประตูนะ เดี๋ยวไปดูโซนอื่นละกันนะผู้ชม เออโซนนี้ก็จะเป็นบ้านนะผู้ชมนี่เป็นบ้านมีกระบะให้กระบะขับได้ปะเนี่ยเนี่ยลองมานั่งนี่เฮ้ยขับได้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 ไหม บังคับยากเกินไปไม่รู้จะขับยังไง นี่ก็เป็นบ้านนะ เดี๋ยวผมจะขอไปดูแถวแถวนู้นแล้วกันโซนนู้นทีนี้ โอ้ชน จะดูไปเป็นวงกลมไงท่านผู้ชม รถบังคับยากเลยไปดูวัด เฮ้ยด้านนี้ด้านนี้ โอ้ป้ายรถเมล์เป็นเฮ้ยเป็นร้านร้านหน้าโรงเรียน ร้านที่เรารัก โอ้ไม่กอดมีเมนูอะไรบ้างเนี่ย ร้านลุงหนวด อยู่หน้าโรงเรียนบลูเฮเวนเฮ้ยมีเตาแก๊สด้วย อันนี้ยังเหมือนเลย อันนี้มีถ้วยชามมาเลย ดูดิ มีหม้อหม้อหุงข้าว ถ้วยชามเตากงเตาแก๊ส เออว่าตกแต่งสไตล์ไทยได้เลยเนี่ย เออว่า อะไรแล้วผมจะกระโดดสูงทำไม โอ้ไม่นักเรียนเมืองบลูเฮเวนไทยแลนด์ อันนี้จะเป็นอะไรวะ อ๋อหน้าเสาธงนะผู้ชมธงชาติบ้านเรานี่เอง เออวะโอ้ Auto Shop ย้ายมานี่เหรอ กับสถานีดับเพลิง อันนี้ก็จะเป็นรถ Emergency เรียกรถอะไรวะ รถกู้ภัยเออ Emergency ไม่ใช่ โรงพยาบาลก็หน้าตาเหมือน Brookhaven สมัยก่อนหรือเปล่านั่นผมก็เล่นไม่ทันนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้ Brookhaven สมัยก่อนหน้าตาเป็นยังไง เฮ้ยนี่ก็เป็นสถานีตำรวจว่ะ รู้สึกว่าเขาเขาทำขึ้นมาใหม่ป่าวะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน รถมันไปกองอะไรกันเต็มเลยวะนั่นน่ะโอ้โหเนี่ยมาดูสถานีตำรวจประเทศไทยเลยวู้ยังเหมือนเลย แต่น่าจะดัดแปลงมาจากแบบอันอันเวอร์ชั่นเก่านะผู้ชมเออ ห้องขังทำไมมันแคบอย่างงี้วะ เอาขึ้นไปไม่ได้เวรกรรม โอ้สวัสดีพี่ตำรวจ รู้สึกว่าทำไมมันไม่มืดไม่ค่ำเลยวะใน map เนี้ยไม่มีก้อนเมฆนะบรรยากาศดีมากเลย แต่ผมบอกจะดูเป็นวงกลมแล้วผมวนมามั่วแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปวัดไทยแล้วกันนะผู้ชม เออด้านนี้จะเป็นโซนคลองมาใช่ไหมถ้าเป็นเมืองบลูเฮเวนอู้วัดวัดแบบเหมือนอ่ะ มีโอ้ยโอ้ยโอ้ยชนชนชนขอโทษครับสาธุเก้าสิบเก้านี่จะมียักษ์ยักษ์จะเป็นแบบสไตล์ Minecraft เลยนะ ไกลเกินไปวะเออผมต้องมาจอดจอดแถวๆนี้ได้ปะเขาไปดูในวัดไงว่าเป็นหน้าตายังไงโอ้โหโคตรกว้างอ่ะ
Wow.
เอาขึ้นไม่ได้ ทำไมมันจมอ่ะขึ้นไม่ได้ มันจะเห็นอะไรในข้างในอ่ะ เอาไม่ได้วะท่านผู้ชมว่ะถือว่าเขาทำสวยนะ มีศาลาพักพิงอุ้ยมีธงไทยด้านนู้นด้วยท่านผู้ชมโคตรสูง แล้วเราออกไป อู้ด้านนี้มีเจดีว่ะ เจดีเจดีใหญ่อยู่จังหวัดไหนวะใครรู้บอกผมทีท่านผู้ชม ผมเป็นเด็กบ้านนอก ผมไม่ค่อยรู้อะไรเลยโหอันนี้ค่ายทหาร อยู่ไกลจังวะเฮ้ยมีรถทหารด้วย สวยจังเลยขี่ได้ไหม โอ้ขับได้ไหมเนี่ย เฮ้ยขับได้ โอ้ชน สวัสดีพี่ทหาร มีใครอยู่หรือไม่ โอ้ไม่กอดเงียบกริบเลย หอคอยก็มีเว้ยเอาดีเอาดีโซนนี้ไม่มีอะไรนะ เงียบกริบหมายถึงโซนด้านซ้ายมือเอออยู่ในตรงเนี้ยไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูโซนเหมือนจะเห็นเซเว่นอะไรแวบๆโอ้ไม่นี่มันโซนอะไรกันเนี่ย อันนี้ร้านนี้ผมไม่รู้จักนะขออภัยด้วยทาโก้บล็อกอะไรเนี่ยผมไม่รู้จริงๆนะไม่รู้ว่าบ้านเรามีหรือเปล่า อันนี้เป็นร้าน Roblox ขายของ Roblox เหล่านี้ มีอะไรหรือไม่ ปีนร้าน <laughs> ไม่มีอะไรนะร้าน Roblox เซเว่น oh my god เซเว่นว่ะท่านผู้ชม เซเว่นอัปเดตเข้ามาใน Brookhaven ละเหล่านี้ oh my god Roblox Thailand Fan Club Event Center Open ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเซเว่นไม่มีของขายและฉันจะกินอะไรเหล่านี้ กรุณาเอาของมาวางด้วยนะ <laughs> ท่านผู้ชมไม่ใช่ละ เออเดี๋ยวรอดูผู้พัฒนาก็จะเอามาใส่หรือเปล่าถ้าใส่ก็น่าจะดูแบบมีอะไรนะแต่เท่านี้ผมก็ว่าดีแล้วนะเออแบบอะไรนะหอพักพิงเพื่อนเจ้าของ map อะไรวะ แล้วผมผมพักด้วยได้ไหม ผมพักด้วยได้หรือไม่ มีโอ้โหมีมินิบิ๊กซีด้วยวะบิ๊กซีรู้สึกว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรมืดสนิทก็ถือว่าดีอู้ แมคโดนัลล์กับ เค เอฟ ซี อ้าวแล้วใครไปจอดรถบนนั้นวะนะโอ้ไม่กอดคนใน map มีคนจอยเข้ามาให้นะท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่าคนไปไหนหมดเลยอะไร เอฟ ดี แต่ผมทักทายแล้วสวัสดี อันนี้เป็นแมคโดนัลล์นะแมคโดนัลล์โอ้ยร้านแมคโดนัลล์เขาจัดเต็มเลยว่ะท่านผู้ชมเมนูอะไรมีครบเลยแค่จงแคชเชียร์ ที่กดน้ำไหนมาดูในครัวโอ้โหจัดเต็มจัดเต็มแมคโดนัลล์โอ้สุดยอดสุดยอดผมมีร้านอะไรต่างๆร้านพิซซ่าร้านอะไรเนี่ย Dip and Dip อะไรวะ มาดู เค เอฟ ซี ดิโอ้ เค เอฟ ซี ก็น่าสนใจท่านผู้ชม เค เอฟ ซี เหล่านี้โคตรเท่เลยดูดี เค เอฟ ซี อัปเดตใหม่เหล่านี้ ก่อน เค เอฟ ซี ผมรู้สึกว่าข้างในมันไม่มีอะไรหรือมีวะอันนี้ผมจำไม่ได้วะผมเข้ามานานมากแล้วเกือบจะสองปีแล้วใครรู้อะไรเกี่ยวกับแบบนี้ก็บอกผมได้ท่านผู้ชมผมลืมหมดแล้วมันนานมากเราจะมาดูร้านแถวเนี้ยมาดูอันนี้ร้านอะไรวะเอาเฮ้ยพี่เปิด open แต่ไม่ให้เข้าคืออะไรวะ อันนี้ร้านเกี่ยวกับอะไรนะร้านเสื้อผ้าเหรอเข้าไม่ได้เหรอร้านอะไรนี่คุดอะไร <laughs> ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่า อันนี้พิซซ่าฮัทอันนั้นเครื่องบินเครื่องบินติดบั๊ก <laughs> บินไม่ไป หยอกหยอก ขี่รถลงไปเฮ้ยมีเซเว่นอะไรด้วยเนี่ยเซเว่นปั๊มน้ำมันเหรอเซเว่นก็จะ หน้าตาเหมือนที่นู่นนะท่านผู้ชมเออ เออว่ะ เออว่ะน่าสนใจแล้วรถก็ยังกองเต็มกันเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเออถือว่าในเมืองเขาทำดีนะ โอ้ชนเสาแต่ผมชอบ เค เอฟ ซี กับ แมคโดนัลล์ มากเขาจัดเต็มเลยท่านผู้ชมจัดเต็มมากแต่เซเว่นถ้ามีของก็ถือว่าจะสุดยอดมากเลยนะแต่เท่านี้ผมว่าก็สุดยอดแล้วแหละแล้วก็มีหอพักทำไมมันกระตุกกระตุกว่าบางทีวะแล้วก็มีหอพักเจ้าของ map อะไรด้วยเออบ้านพักพิงเจ้าของ map โอ้ไม่ เค เอฟ ซี รอนี้ เออว่ะสุดยอดดีท่านผู้ชมถือว่าทำดีนะเดี๋ยวว่า map นี้ดีมากน่าสนใจแต่ระบบการแต่งตัวอะไรไม่ไม่มีมีเงินมีอะไรด้วยนะเออแต่ก็ดีระบบการแต่งตัว spawn รถ spawn รถน่าจะมีแต่ spawn อยู่จุดเกิดนะท่านผู้ชมถ้าใครอยากเล่นก็ลองมาเล่นดูกันได้นะผมมาลิงก์ไว้ให้อยู่นะมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วผมบ๊ายบายสำหรับ Brookhaven ไทยถือว่าเขาทำแบบดีนะ โอเคไปเร็วไปเร็ว